ไม่รู้ว่าจะครบยกหรือเปล่านะครับเพื่อนๆครับคู่นี้ครับ ครบไม่ครบก็ไม่รู้แหละครับถ้าเข้าไปก่อนแล้วก็เข้าตัวถูกก็สบายแล้วครับ แอด เอ็กซ์ สองแปดห้าครับมวยพักยกราคาสนามมวยพักยกราคาเวทีครับออกครบห้ายกเลยครับเปิดครบห้ายกครับ แอด เอ็กซ์ สองแปดห้าครับ เปิดครบห้ายกนะครับมวยพักยกราคาเวทีสองร้อยบาทแล้วก็เปิดออกตัวง่ายๆครับ แอด เอ็กซ์ สองแปดห้า
อีกนิดเดียวปิวเลยสัตว์ ไม่ถึง ไม่ถึงเข้าไม่ถึงเลย
รูปร่างคนละอย่างเลยครับ ราคาตอนนี้ก็แพงแล้วนะ
ความมันต้องเข้านะ นั่นน่ะ
โอ้ย โอ้ย เอาแล้ว ใครจะอยู่ใครจะไป แต่ราคาแดงต่อแพงนะ ประมาณยี่สิบ สามสิบหนึ่งแล้วครับ เอาแล้ว มาตีกันแล้ว แล้วก็เมื่อกี้มีอัดฉีดน้ำเงินมาประมาณสักสองหมื่นครับ
เตะตรงไหน
เอาเอาเอา ครบยกไหม
เตะตรงไหน แขนออก มันต้นขา ขา ว่าน่าเรื่องขา
โอ้หมอนี่แทงกับจับอย่างเดียว <laughs> ก็เป็นลูกของนักมวยเพื่อนๆไม่มีอะไรหรอก เอาแล้ว ไอตัวใหญ่จะไล่ตีไหม ตัวเล็กก็รอบวกอยู่โอ้ยต่อยหมัดขวาไป
ไม่รู้นะ ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ว่าไงครับ
ก็ตัวเล็กกว่าครับตัวเล็กกว่าเยอะเลย แล้วก็อาจจะฝีมืออาจจะนั่นด้วยนะครับไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจนะครับอย่างน้อยๆมันน้องมันก็เดินสู้ให้อยู่เดินพยายามท้าจังหวะตีต่อยอยู่แต่พอมาโดนอย่างนี้เข้าไปมันก็ลำบากครับไอ้ นี่ครับ จิตใจทำด้วยอะไรครับ ก็ยินดีกับคนชนะครับ มีน้ำใจเป็นนักกีฬาครับเป็นกำลังใจให้คนแพ้ครับถือว่าสุดยอดแล้วครับสุดยอดทั้งคู่ครับ ถือว่าต่อยเต็มที่ตามกติกานะครับไม่มีออมมือครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ดีของ นักมวยเหมือนกันครับต่อยเต็มที่ครับต่อยเต็มที่ครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้คนแพ้ยินดีกับคนชนะครับมีน้ำใจเป็นนักกีฬาครับเพื่อนๆครับ ก็เพื่อนๆในไลน์ครับ at เอ็กซ์ สองแปดห้าครับมวยพักยกราคาสนามมวยพักยกราคาเวทีนะครับเปิดครบห้ายกครับ มีให้เล่นมีให้ออกตัวครับ ถ้าใครชอบดูมวยใครชอบชกมวยนะครับก็ at เอ็กซ์ สองแปดห้านะครับครบ ทุกกีฬาครับ